ยง
ว่ามา
ข้าอาจจะชอบเขา
เกิดเรื่องอะไรขึ้น หรือเจ้ากับกู้เชียนฟาน มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มี ไม่มี
หืม เออ อ้าว
ซันเหนียง
อืม ว่ามา
ข้าอาจจะชอบเขา
เจ้าชอบเขาเหรอ เจ้าชอบเขาก็ชอบเขาไปสิไม่เห็นต้องร้องเลย เรื่องดีจะตาย
ไม่ใช่ ข้ารู้ว่าแบบนี้ไม่ถูก เป็นเพราะพวกเรามาด้วยเรื่องของโอหยางซุยเลยมาที่ตรงจริง
จะไม่ถูกตรงไหนล่ะ เจ้าฟังข้านะ โอหยางซุยเขาจากไปแล้ว เรื่องของเจ้ากับเขามันจบไปแล้ว กู้เชียนฟานกับเจ้า ยังไม่ได้แต่งงานทั้งคู่ ผ่านทุกข์ยากมาด้วยกัน ตอนนี้ต่างอยู่ที่ตรงจริง มันดีแล้วไม่ใช่เหรอ ในหลายวันมานี้ ข้าแอบดูพวกเจ้า คิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเจ้า
ข้ารู้สึกว่าเขาชอบข้านิดหน่อย ไม่ได้ชอบข้าขนาดนั้น
เจ้าจะพูดอะไร
มันก้ำกึ่งนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขารู้ว่าบางคำพูด ทำให้เจ้าคิดฟุ้งซ่าน ทำให้ใจของเจ้าเต้น จากนั้นก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เจ้าผิดหวัง เจ้าว่าถ้าจะชอบใครสักคน จะทำแบบนี้เหรอ
เป็นไปได้ เป็นไปได้ แน่นอน ที่เขาชอบเจ้าด้วยใจจริง ไม่งั้นจะทำอะไรเพื่อเจ้ามากมายทำไม
ถ้าหากว่าเขาไม่มีความจริงใจกับข้าเลยสักนิด ข้าก็คงจะทำเหมือนไม่มีอะไรได้ แต่นี่จริงครึ่งไม่จริงครึ่ง ข้าบอกตัวเองอยู่ตลอด ว่าจะต้องรู้จักเจียมตัว อย่างโอหยางซุย พอสอบติดจิ้นซื่อ เขาก็รังเกียจที่ข้าเป็นชนชั้นต่ำ เจ้าว่ากู้เชียนฟานเป็นถึงรองผู้การมหาดเล็ก จะไม่รู้เลยเหรอว่าเรา ไม่คู่ควร ข้ากลัวจริงๆซานเหนียง ว่าจะเคยชินกับการใส่ใจของเขา ข้ากลัวว่าใจของข้า ถูกเขาเข้ามาทำให้ข้าสับสน จนกระทั่งวันไหนที่เขาแค่สะกิดข้าเบาๆ ข้าก็วิ่งแจ้นไปหาโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายก็ไม่ต่างไปจาก พวกคณิกาที่ออกเรือน พอความรักจืดจาง เขาก็ จะพูดออกมาว่า ข้าก็แค่สงสารเจ้า
กูเชียนฟาน เขาต้องไม่เป็นแบบนั้นแน่